กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในท้องทะเลลึกอันเย็นเยือก มีเจ้าหญิงไซเรนองค์หนึ่ง ผู้รักในการร้องเพลง แฉกเช่นเดียวกับจุดเริ่มต้นของนิทานทั้งปวง อยู่มาวันหนึ่ง ได้เกิดเรื่องราวไม่คาดฝันกับเธออย่างที่คิด ทว่าเจ้าหญิงกลับไม่ได้เก็บมาใส่ใจ เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้วนะ ถึงเวลาเต้นแล้วล่ะ ก็ได้ ใช่ว่าเรื่องไม่คาดฝันจะเป็นเรื่องแย่เสมอไป ยกตัวอย่างเช่น การพบพานอันน่าอัศจรรย์ทำไมที่นี่ถึงมีมนุษย์อยู่เยอะกว่าปลาล่ะ มีสิ่งน่าสนใจอยู่ทุกหนทุกแห่ง
ไปกินอาหารทะเล
มีมนุษย์ที่ไม่กินปลา และก็มีแมวที่คอยขโมยปลาด้วย เอาปลาของฉัน คืนมา ฮะ ฮะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยฉันจะกลับมาแน่มิว ข่าวเรื่องที่เจ้าหญิงไซเรนก่อความวุ่นวายในตลาดได้แพร่กระจายไปทั่วเมือง
ปีศาจก็คือปีศาจฉันเรียกไซเรนก็ได้
ฉันข่าวว่าเธอหน้าตาสดใสสินะ
ดูสิ เจ้าเมืองมาแล้ว
ไม่ต้องห่วง ฉันจัดการเอง
ออกไปซะ เพื่อท่านเจ้าเมืองของเรา
การหลบหนีเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้ ในที่สุดทหารมนุษย์ก็ขับไล่ทั้งสอง แล้วบีบคั้นให้พวกเขาตกสู่ทะเลลึก ทว่าในทะเลเองก็มีความชั่วร้ายอยู่เช่นกัน ด้วยเหตุนี้ในวันนั้น เจ้าหญิงไซเรนจึงได้ตัดสินใจ เธอได้ดำดิ่งสู่ท้องทะเลลึกเพียงลำพัง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในท้องทะเลลึกอันเย็นเยือก มีเจ้าหญิงไซเรนอาศัยอยู่ ผู้ที่ไม่ได้ร้องเพลงอีกต่อไป เธอไม่เคยเห็นพื้นแผ่นดิน แต่เธอกลับวาดฝันวันแล้ววันเล่า วาดฝันถึงการพบพานในอีกพันปีนับจากนี้